ฉันได้ไปเอากระเป๋าแค่แป๊บเดียวเองนะให้กลับมาเร็ววะ รู้อยู่ว่ามันเร็วแต่มันก็ไม่น่าจะเร็วขนาดนี้นะ เร็วอะไรขนาดนั้นนะ โอ้เดี๋ยว ขยับมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวรถล้มใส่ ปอร์เช่แล้วก็ไม่มี ให้มันอยู่ริมๆซะเพื่อความปลอดภัย ฮึบ ฮึบนี่ ชาดำ ชาดำ เดี๋ยวแม่จะรอกินโอ้โอ้ โอ้ เรียกชาดำแต่อีกตัวหนึ่งร้อง เรียกชาดำแต่อีกตัวหนึ่งร้องอ่ะ
จ้าอื่น
ไปเซเว่นไง
ฮะ
ไปเซเว่นไก่ตะไง
โอ้ไปได้เรื่องแล้วว่า
ซื้ออกไก่อยากกินอกไก่ อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีผัวใหม่ อะไรลูก นานนานมาเลย เข้าบ้านเร็ว มาเลยเลย เร็วเร็ว ไอ้ต้น แล้วใครมากัดไอ้นี้เนี่ย เนี่ยใครมากัดผ้าปูเนี่ยปูไว้ให้อึเนี่ย ใครกัด ฮะ ใครกัดใครตุนเหรอ ปูเอาไว้ให้สำหรับ ชีเนี่ย ใครยอมรับไหม ใครกัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หน้าใครกัดใครตุน ใครกัดตรงนี้ลูกใครทำ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยใครมากัดเนี่ยปูใหม่ๆเนี่ย ฮะ ใครทำ เธอทำใช่ไหม <laughs> เธอทำใช่ไหมใครตน ใครตน ใครทำ อ๋ออันนั้นลังเหรอ อันนั้นลังโจรเหรอ แหม ลังโจร ลังโจรเพราะว่าอะไรรู้ไหม ที่เรียกว่าลังโจรเพราะว่านางแบบว่า ชอบคาบอะไรแล้วก็ขโมยของอ่ะแล้วก็ เอาไปซ่อนในนั้นก็เลยเรียกว่าลังโจร คือมันมีที่มานะของคำเรียก อ่ะดูนี้ไปก่อน ดูพระไปก่อน ใครที่เป็นพวกคนบาปทั้งหลายอ่ะดูพระไป จะได้เกรงกลัวต่อบาปบ้าง คนชั่วเยอะในไรเนี้ย ดูไป เก็บอันนี้ก่อน คนชั่วเยอะต้องดูพระดูเจ้าไป
ทำไมอยากเคลียร์กันอีกหรือว่าเยี่ยว
กัน
แอร์มันชอบการไอ้ตุนนะ มาตีโซนจังนะ ตียังไงไหม ยายตีตุนจริงไหม
ไม่แข่งจากใครกัน อยากกินก็เอามา กินหมดแหละ อย่ากัดนะผ้าเนี่ย ไอ้คนชั่ว ไอ้มันเป็นคนชั่ว เห็นปะล่ะ นี่อันนี้คนดีพี่ตุ๋ยเป็นคนดีเพราะว่าปกติคนที่เขาเห็นพระเขาจะสาธุ คนดีอ่ะเวลาเขาเห็นพระเขาจะสาธุนะ มันก็ถือว่ายังมีคนดีอยู่ในไลฟ์อยู่ <laughs> สรุปไม่รู้จะทะเลาะกับใครทะเลาะกับ FC ในไลฟ์ละ ไม่รู้จะทะเลาะกับใคร ทะเลาะกับ FC ละ เดี๋ยวเรากินอกไก่ก่อน สักหน่อย ให้มัน
ไอ้ตุน ไอ้ตุน ไอ้ตุนน่ะไปนะไปคาบเป็นยายมาอีก น้องคาบของยายมา
ขอบคุณที่รีวิวนะคะ
เข้าห้องน้ำโอ้อาหารหมาหมดอีกแล้วทำไมเธอกินจุก็รู้
แมวมันกินด้วยเปล่า แมวกินด้วยเปล่า ไข่นกกระทาเหรอ รู้ดีกันไปหมด ไข่นกกระทาอีกแล้วเหรอ เริ่มสวดมนต์กี่โมงสวดมนต์อะไรคะ สวดมนต์อะไรคะ สวดมนต์อะไร สวดมนต์อะไรก่อนสวดมนต์กี่โมงนี่คือสวดมนต์อะไรไม่ใช่พระค่ะ ไม่มีเวลาสวดมนต์เป็นกิจจลักษณะเพราะว่าไม่ใช่พระ เป็นฆราวาสนะไม่มีสวดมนต์กี่โมงไม่มีค่ะ ไม่สวด ขายของกี่โมงถามให้ถูกสิเป็นแม่ค้าค่ะไม่ได้เป็นพระ ขายของกี่โมงคะอย่างเงี้ยตอบได้ เพราะว่ามีเวลาขายของเป็นเวลาขายของกี่โมง
ใครอ่ะใครส่งไอ้ส่ง ไหนคุยอ่ะ
คุณแพรรี่ขายของกี่โมงเนี่ยตอบได้
ไหนพูดคุย
แต่ถ้าสวดมนต์กี่โมงนี่ตอบยากจริงๆ แล้วก็เปิดพัดลมให้ใครวะนะ
เฮ้ยไม่ต้องออก
อ๋ออันนี้มันเป็นแบบ สรุปไม่ได้ไปละ นางไม่ตอบค่ะ นางไม่ตื่น หลับลึกอยู่ ตอนนี้กำลังหลับลึกอยู่ <laughs> นางหลับลึกหลับไหลอยู่ค่ะ กินแล้วทุเรียนทอดอร่อยมากครับอาจารย์ เดี๋ยวสั่งอีกขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากนะคะพี่ขอบพระคุณมากค่ะ ทุเรียนทอดเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยไลฟ์ตอนกลางคืนเนาะขายทุเรียนทอดอ่ะ ตอนนี้ก็ ม่วนจอยกันไปก่อน รอกินอกไก่ก่อน ได้โปรตีนอีกสักหน่อยนึงมันจะได้ไม่โหย ไม่งั้นเดี๋ยวมันโหย อาการโหยก็คืออาการที่เราแบบ ได้โปรตีนไม่พอร่างกาย มันก็จะแบบโหย โหยแล้วทีนี้พอเราไปกินอะไรที่มันแบบ ไม่มีประโยชน์มันก็จะอ้วน แต่เดี๋ยวเรากินโปรตีนกินไข่กินอะไร ใช่กินไข่ต้มกิน อันนี้ไงพี่บุ๋มกินอกไก่ อกไก่2 ชิ้นแล้วไข่ต้ม ให้มันอิ่มแบบที่เราไม่ได้แบบกินอะไรที่มันเป็นแบบพวกไขมันหรือน้ำตาล เน้นโปรตีน ให้พลังงานไขมันต่ำๆเนาะ ดีไหมล่ะ ดีไหม ดีมากขอบคุณทุกคนค่ะ ไม่แถวบ้านไม่อยู่ในพื้นที่ค่ะ ไม่มี7 Delivery ไม่มีค่ะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ไม่อยู่ในพื้นที่ที่เขาจะมาส่ง ไม่อยู่ในเขต ป้าชื่นกินข้าวเย็นหรือยังอ่ะป้าชื่นน่ะ ป้าชื่นทานอาหารเย็นหรือยัง ป้าชื่นฉันภัตตาหารเย็นหรือยังคะ <laughs> ป้าชื่นฉันภัตตาหารเย็นหรือยัง ให้มันดูมีอะไรหน่อย โอ้กินข้าวต้มรักสุขภาพป้าชื่นรักสุขภาพนะกินข้าวต้มกินข้าวต้มเบาๆสวยๆแบบนางเอก กินข้าวต้มแบบนางเอกสวยๆแอบเบาๆเป็นแบบอาหารแบบ รักสุขภาพย่อยง่าย
ตาเอ๋
นะป้าชื่นเขาไต่ healthy
ตาเอ๋
สีลิปสวยอันนี้มันจะเป็นสีแบบ สีขาวว่าแต่ว่าทาแล้วมันจะแบบ มันจะปรับตามค่า pH อุ้ยแต่สวย
สวยสวยทุกอย่างสวยสวยไปหมด
อุ้ยแต่สีธรรมชาติสวยสวยนะ อุ้ยสวย เนี่ยมันเป็นลิปไม่มีสีนะ มันเป็นลิปไม่มีสีแล้วไม่ทามันมีสีวะ มันมีลิปไม่มีสีแต่พอทาแล้วมันมีสีอะ เออเก๋นะ
เออสวยที่น่ะเธอ
ได้อยู่
<laughs> เนาะ เธอกินกับแม่ไหมอร่อย
ไข่ตุ๋น
อร่อยอร่อยอร่อย
ไข่ตุ๋น มานี่ลูกนี่อยู่นี่อยู่นี่ ไข่ตุ๋น อะไข่ตุ๋น
น้องจะอยู่กับยายอะเดี๋ยวยายกินข้าวก่อน
อะไข่ตุ๋น อันนี้ชื่อไข่ตุ๋นเหรอ อันนี้ชื่อไข่ตุ๋นแล้วเนี่ยอะไร
เราจะอาบเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครอาบน้ำ
อะไร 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 โอ้แล้วแม่มันอยู่ไม่สนใจใครหรอก
ดี
ไม่สนใจใครทั้งนั้น ไข่ตุ๋น อันนี้แล้วลูกแล้ว ไข่ตุ๋น มานี่สิ โอ้นะทุกคนมันชมพูไปปะ มันชมพูไปปะ
ตูนเข้าบ้านเดี๋ยวยายเปิดไฟก่อน ไอ้จอมป่วนมันออกมาให้จบจริงนะ ปล่อยออกของอะไรเนี่ยกู
ได้ อยู่กับฉันแล้วดิฉันแล้วไม่ไปไหนเลยปุ้ยอ่ะ ไข่ตุ๋นมาแม่มา มาเลย มาตรงนี้ดิ ถุงเงินถุงทองออกไปข้างนอกค่ะเมื่อกี้มันออกไปข้างนอก
โอ้
ไอ้ทองอ่ะมันรอเลยมันพอมันได้ยินเสียงคนอยู่ข้างนอกนะมันรออยู่ตรงประตูเลยเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยวเราเปิดประตู
อ๋อ
พอเปิดปุ๊บมันวิ่งปั๊บเราก็จับไม่ทันละ
มันออกตอนที่เธอมาใช่ไหม
ใช่
โอเค
ความฉลาดของมันอะ
ไม่ต้องออก
ความฉลาดของมันคือเราเปิดปุ๊บมันวิ่งปั๊บเลย
อยากออกมา ออกมาที่มืดแล้วไม่ต้องออกมา ออกมาตาม ออกคุยออกแล้ว เออเอา
อยากกินปลาอินทรีแดดเดียวแต่ไม่มีเก็บปลายทางครับ อะไรอะเรื่องของเรื่องทำในระบบไม่เป็นเราเปิดปลายทางไม่ได้ค่ะพี่เราไม่เปิดสินค้าปลายทางเพราะว่าสินค้าเราทำใหม่ทำสดใหม่ เป็นของที่มันไม่ถูกตีกลับไม่ได้มันจะเสียทันที นะฮะ ใจปะ อยากทำไม่ใช่ไม่อยากทำแต่ทำไม่ได้ มันเห็ดบ่ได้มันเห็ดบ่ได้ ใช่มันอยู่พอเราแบบมาปุ๊บปุ๊บมันรออยู่หน้าประตูเลย รออยู่หน้าประตูเลย ทองคำเหลือ 75,000 เองค่ะทุกคนใครอยากซื้อไปซื้อเลยนะ 75,000 ทองคำเหลือ 75,000 ลงเร็วนะ ลงเร็วเด้ น่าจะขายตั้งแต่ 80,000 เนาะ น่าจะขายตั้งแต่ 80,000 81,000 ขายตอนนั้นก็รวยไปแล้ว ต <laughs> อนนี้เหลือ 75,000 ละ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นคะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้นหรือนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นอีกอ่ะคิดแบบนั้นก็สบายไป ใช่ปะอ๋อก่อนตรุษจีนใช่ไหม ตรุษจีนใช่ไหมตรุษจีนใช่ไหม เพราะว่าคนซื้อทองเยอะเหรอตรุษจีนทำไมทองมันขึ้นน่ะเพราะคนซื้อเยอะใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่าที่ทองลงเพราะคนแห่กันไปขายก็เลยลง เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะสันนิษฐานเอา ก่อนตรุษจีนขึ้นทุกปี ลูกสาวสั่งน้ำพริกให้อีกแล้วชื่ออะไรคะคุณพี่ชื่ออะไร ชื่ออะไร เดี๋ยวสักทุ่มหนึ่งดิฉันลงก่อนนะคะ ทำภารกิจส่วนบุคคลก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวจะมาไลฟ์ขายของนะคะ เจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการ หาอะไรกินก่อน พี่อุทัยขอบคุณค่ะ น่ารักมาก ดีแล้วค่ะสั่งเองไม่เป็นให้ลูกสั่งให้ดีกว่า ให้ลูกให้อะไรสั่งให้จะได้ไม่โดนมิจจี้หลอก มิจจี้เยอะโอนเงินไม่เป็นไงผู้สูงอายุ แต่ถ้าสั่งกับตอตอเนี่ยยังไงก็ได้กินถ้าเห็นดิฉันนั่งไลฟ์แล้วมาสั่งได้กินแน่นอนคุณจัตเปอร์ขอบคุณค่ะ เห็นดิฉันนั่งไลฟ์มาเลย มากินเลย มาสั่งเลย ได้กินแท้ๆได้กินแน่นอน422ท่าน ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวอีก ประมาณ2 ทุ่มดิฉันจะมาใหม่ ง่วงเหรอคะหาวเลยไม่ได้ง่วงค่ะหิว มันหิวอ่ะ หาอะไรกินก่อน รอก่อน จะได้เกิดขึ้นแล้วชีวิตจริงกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ชีวิตจริงกำลังจะได้กินแล้ว น้ำพริกกากหมูอร่อยมาก มีแต่คนรีวิวน้ำพริกกากหมู มีแต่คนรีวิวน้ำพริกกากหมูว่า ปรัวปังมาก ขายของก็อันนี้ทุกคน ขายของก็นะ ขายของก็ไม่ใช่ง่ายนะ ช่วงนี้อืดๆอยู่ อืดๆอยู่ คุณจัสเปอร์ไปเอาอีกช่องมา ไปเอาช่องหมูตุ๋นมา ไปเอาช่องหมูตุ๋นมา ช่องที่ใช้ชื่อว่าหมูตุ๋นน่ะ ไปเอาช่องชื่อว่าหมูตุ๋นมาพิมพ์ มากดแล้ว ช่องชื่อว่าหมูตุ๋นน่ะ ไปเอามา อยู่ไหน เห็นคลิปสาวเลยแล้ว เลิศมาก
เออ
สาวเลยคืออะไรคะ
ไปเร็วๆเลย เออ
สาวเลยคืออะไรคะ สาวเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
สาวเลย
เออนะ
ไปบ้านจ่าทวีเลยพี่ เขามีเพจ เขามีเพจ งานบ้านจ่าทวีสวยมาก มีให้เลือกตั้งแต่ 5 นิ้ว 9 นิ้ว มีตั้งแต่ 5 นิ้ว 9 นิ้ว